อ้าวสวัสดีครับคุณตามสบายดีไหมครับผม
สวัสดีค่ะคุณโม สบายดีค่ะ ยินดีที่ได้พบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ๋อยินดีเช่นกันครับ
เป็นยังไงการเดินทางมาสะดวกไหม อย่างที่ตามบอกไหม
สะดวก สะดวกมากเลยตรงนี้ลงจากมอเตอร์เวย์ปุ๊บห้านาทีก็มาถึงละ
ใช่ New Motorway หมายเลขเจ็ดค่ะ
อืม
สะดวกมาก อ่า อย่างที่คุณโมแจ้งโทรคุยกับตามเนาะ บอกว่าให้ตามหาบ้านที่เป็นหลังใหญ่ แล้วก็มีที่ดินเยอะ
ครับ
แต่ว่าไม่อยากจ่ายค่าส่วนกลาง
อ่า
ตามก็เลยนึกถึงบ้านหลังนี้เลยค่ะ ค่ะบ้านหลังนี้ทั้งหมดมี
ครับผม
ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำนะคะ
ครับ
ซึ่งรวมถึงมี guest quarter แล้วก็ที่จอดรถข้างในบ้าน
อ่า
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเห็นคุณโมก็จะเห็นว่าจอดรถได้ได้ได้หลายคันมาก
โอเค ใช่ใช่
จ้ะ อ่า แล้วก็อยู่บนที่ดิน หนึ่งไร่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่
โอ้
ตารางวา
ดีเลยครับผม
ใหญ่พอไหม
ใหญ่พอครับแบบนี้
<laughs> ค่ะ อืม แล้วก็จุดอื่นอีกก็คือ อ่า บ้านหลังนี้ค่ะ ตกแต่งค่อนข้างจะพิเศษ ในความรู้สึกตามจะคล้ายๆเหมือน
ครับ
coffee shop เหมือนคล้ายๆ
อืม
อ่า ครั้งก่อนหน้านี้
ครับผม
อ่า ลองไปชมไหมคะว่าจะเป็นอย่างที่ตามพูดหรือเปล่าไป
ไปเราเข้ากันเลย
เชิญค่ะ อ่า เชิญเข้าด้านในเลยค่ะ
อ่า ครับผม อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
ดูดีครับผม
เหมือนอย่างที่ตามพูดไว้ไหม
อืมน่าจะเกินคาดครับ
อ่า โซนนี้จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ
ครับผม
ก็จะมีสองโซน โซน main ตรงนี้กับตรงนั้นไว้เหมือนกับเป็นอ่านหนังสือ
อืม ครับอืม
ค่ะ แล้วก็เป็น Open Kitchen ค่ะ
ครับ
ด้านทางนี้ก็สามารถเห็นวิวสระวิวสวนนะคะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวตามเชิญชมห้องครัวค่ะ อ่า ห้องครัวเป็นแนวยุโรปค่ะ
ครับผม
ตู้เย็นไซส์ใหญ่ มีเคาน์เตอร์ มี hood ตรงนี้นะคะ
อืม
แล้วก็มีเตาอบ
ครับ
และก็ไมโครเวฟค่ะ
ครับแล้วก็โปร่งดีด้วยเพราะว่าตรงนี้เป็น Open Plan หมดเลยใช่ไหมอืม
ใช่ Open Plan ค่ะ
ภรรยาผมน่าจะชอบนะครับอันนี้
ตามว่าน่าจะถูกใจแน่นอนเลยค่ะ ค่ะ อ่า เดี๋ยวต่อไปตามจะปาพาไปดูห้องนอนทางด้านนี้นะคะ
ครับผม
นี้เป็นเหมือนห้องนอนสำหรับรับแขกก็ได้ค่ะ เพราะว่ามีเตียงสองเตียงนะคะ
ครับ
มีห้องน้ำในตัว
อืม
มีทีวีขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็สามารถ
ครับ
เอ่อ ไปที่สระว่ายน้ำก็ได้เช่นกันค่ะ
ครับผม
อืม
อืม
บ้านหลังนี้ก็คือเป็นแนวสไตล์ เอ่อ เขาเรียกสไตล์อะไรนะคะคุณโม ประมาณแบบ Spanish นิดนึงใช
อืมครับผม่
โมร็อกโก Spanish ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ เดี๋ยวตามจะพาไปดูด้านบนค่ะ ด้านบนเป็นห้อง Master Bedroom
ครับผม
เป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่าด้านบนจะมีความเป็นส่วนตัวมาก
ครับ
เนื่องจากว่าจะมีเป็นห้องเดียวก็คือเป็น
อืม
Master Bedroom เลย
อ่ะงั้นผมถามหน่อยนิดนึงฮะ
อ่ะ อ่ะได้ค่ะ
ตรงนี้อะไรครับเนี่ย
ตรง
มันดูโล่งโปร่งดีจังเลยฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือไฮไลท์ของบ้านหลังนี้น้อยหลังมากที่จะเป็นแบบนี้ค่ะคุณโม
ครับ
คือเหมือนกับมองเห็นจริงๆก็เหมือนคล้ายๆกับคฤหาสน์ปราสาทราชวังเนาะเวลาแบบเดินลงมาใส่ชุดเดรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อื ม ครับ งั้นก็แปลว่าตรงนี้ก็ขึ้นไปห้องนอน master ถูกไหมครับผม
ถูกต้องค่ะ
โอ้งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ไป ไปเชิญเลยค่ะคุณโมโซนเนี้ยนะคะก็จะเป็นโซนเหมือนห้องนั่งเล่นหน้า master หรือเขาเรียกว่า
ครับ
mezzanine
ครับผม
ค่ะ
อืม
ก็คือจะทำเป็นออฟฟิศก็ได้อ่าเป็นห้องเล่น
อืม
playground ของเด็กก็ได้แต่อันนี้คืออ่าเจ้าของเธอทำไว้เป็นห้องฟิตเนสค่ะ
อืมครับผม
อืมข้างในนี้ก็คือ Master Bedroom ค่ะ
ครับ
มีตู้เสื้อผ้าสองฝั่งสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ
อืม ครับ
มีห้องน้ำในตัวพร้อมอ่างอาบน้ำค่ะ แล้วก็มีซิงค์สองซิงค์ค่ะ
ว้าว
ฝั่งหนึ่งคือ shower ฝั่งหนึ่งคืออ่างอาบน้ำ
ครับดูดีมากเลยครับผม
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้น
แล้วก็ ไฮไลท์ก็คือ
อืม
นี่เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ก็คือเป็นเห็นวิวสวนวิวธรรมชาติ มีเสียงนกร้อง
ครับ
เสียงน้ำตก แล้วก็วิวสระว่ายน้ำ เป็นยังไงบ้างคะ
ดูดีมากนะครับผมตรงนี้ได้อารมณ์ทั้งธรรมชาติแล้วก็ได้ชมตัวบ้านของตัวเองด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมโอเคมีที่ไหนต้องไปดูอีกไหมฮะ
โอเค อ่าเดี๋ยวตามจะพาลงไปชมชมอ่าเป็น guest quarter นะคะ
โอเค
อ่าแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวตามจะพาไปชมสวน
ครับ
อ่ะ
โอเคไป
เชิญเลยค่ะค่ะคุณโมโซนต่อไปนะคะสังเกตเห็นว่าทางนี้จะเป็น
อือหือ
corridor ฝั่งนี้คือห้องครัวใช่ไหมคะ
อือหือ ครับผม
ค่ะตรงนี้ก็จะมีห้องเก็บของเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะขนาดสามคูณสองเมตรค่ะ
อืม ครับ
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น guest bedroom แล้วก็มี
ครับ
Jack and Jill ก็คือมีห้องน้ำแชร์กัน
ครับ
ระหว่างทาง corridor ที่จะเดินไปที่โรงจอดรถแล้วก็เป็น
อืม
guest quarter
อ๋อดีจังเลยฮะแยกส่วนของเป็นส่วนตัวเป็น
ใช่
private ตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ guest ไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะส่วนตัวมากเลยค่ะก็คือทางนู้นอ่ะโดยเฉพาะห้อง
ครับ
master อยู่ด้านบนก็มีความเป็นส่วนตัวมากไม่ได้ยุ่งกับใครเลยใช่ค่ะโซนนี้ก็จะเป็นโซน coffee เล็กๆนะคะ
อืม ครับ อืม ครับผม
ไว้สำหรับดื่ม coffee ตอนเช้า
อืม
เหมือนร้านกาแฟไหมคะ
เหมือนเลยครับผมตรงมุมนี้สวยมากเลยฮะผมเชื่อว่าถ้าเกิดเปิดไปนี่ก็ได้ยินเสียงน้ำตกเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> แน่นอนค่ะใช่ค่ะค่ะเชิญค่ะค่ะคุณโมโซนนี้ก็จะเป็นโซนโรงจอดรถนะคะ
อืมดีจังเลยฮะ ครับผม
สามารถจอดรถได้สองคันแล้วก็มีรีโมทใช่
ครับ
สะดวกสบายมากอันนี้จะสา
อ่า
connect กับทางด้านหน้านะคะที่เราพบกันครั้งแรกก็คือเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นโรงจอดรถเลย
ครับผม อ๋อ ครับผม
ใช่ค่ะแล้วโซนนี้ก็จะเป็นอ่า guest quarter นะคะก็คือห้องรับแขกความพิเศษก็คือจะมีห้องครัวเป็นห้องครัวไทยห้องนั่งเล่นแล้วก็จะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัว
ครับ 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 โอ้ ครบครบครันเลยก็คือ guest มาก็พักผ่อนเหมือนเป็นบ้านส่วนตัวเลย
สบายสบายแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวเพราะว่าแยกห้องน้ำแยกกับตัวบ้านแต่ว่าถ้าอยากทำอะไรกินตอนคืนหิวก็ลุกขึ้นมาทำได้
ครับ อืม อ่า
อ่า
ดีเลยครับผม
ไม่มีปัญหาค่ะแล้วเดี๋ยวโซนต่อไปจะเป็นโซนไฮไลท์นะคะเราสามารถเดินทะลุสวนไปได้ทางนี้
โอเค ครับอ่ะไปเราไปดูกันดีกว่า
ค่ะ ไปเชิญค่ะเชิญชมสวนค่ะ ค่ะคุณโมเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ตามพาทัวร์บ้านแล้วมีความคิดเห็นยังไงกับบ้านบ้างคะ
ครับผม ประทับใจกับตัวบ้านมากเลยครับผมอย่างอย่างแรกคือพื้นที่เนี่ยกว้างมากเลยพอถมเถสำหรับใครที่ต้องการทำชอบการทำ landscape นะครับ เหมือน มีพื้นที่ให้ให้รังสรรค์จินตนาการเยอะแยะเลยครับผมอย่างที่สองก็คือเรื่องตัวบ้านเนี่ย
อืม
มีขนาดกว้างเพดานสูงโปร่ง ทำให้แสงเข้ามาได้มากแล้วนอกจากนี้เอ่อเมื่อกี้เราเดินเข้าบ้านเนี่ยผมสังเกตสังเกตเนี่ยแอร์ไม่ได้เปิดสักตัวนะแต่บ้านเย็นมากเลย
อืมใช่ค่ะบ้านหลังเนี้ยมีจุดเด่นเพิ่มเติมอย่างที่คุณโมได้สังเกตเห็นนะคะก็คือว่าบ้านหลังเนี้ยที่เย็นเนี่ยเนื่องจากว่าเป็น
ครับผม
double wall ค่ะคือกำแพงสองชั้นเลยทำให้อ่ากักเก็บความเย็นไว้ได้หรือแบบคือความร้อนเข้าไปไม่ได้นะแล้วก็เพดานสูงใช่ค่ะสูงสามเมตร
ครับ ครับ อืม ครับ
อ่าแล้ว อีกอีกสองอย่างเนาะที่ตามอยากจะชี้ให้คุณโมฮอคทราบนะคะก็คือว่ามีไฟสามเฟส
ครับ อ่า
อ่าก็คือเป็นไฟสามเฟสดังนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องว่าไฟฟ้าจะไม่พอ
ครับผม
อ่ะอันสุดท้ายคือคุณโมสังเกตเห็นประตูหน้าต่างเนี่ยจะเป็นสีขาวก็คือเป็น
ครับ
ยู พี วี ซี ดังนั้นปิดสนิทแน่นแล้วก็ค่อนข้างจะเก็บเสียงได้ดีแล้วก็ไม่ไม่ต้องกังวลเรื่องเป็นสนิม
อ๋อ ครับผม อ๋อดีเลยครับโอเคงั้นสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณคุณตามมากที่สละเวลามาพาผมไปดูบ้านนะครับผม
ใช่ใช่ค่ะ ยินดีมากค่ะยินดีมากแล้วยังไงก็เดี๋ยวคุณโมลองกลับไปคุยกับคุณภรรยาเนาะคือถ้าสมมติว่าเธอว่างก็เดี๋ยวตามยินดีพามาชมได้
ครับ อ๋อดีเลยครับขอบคุณมากเลยครับผม
ใช่ค่ะ ยินดีค่ะ
งั้นเดี๋ยวยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวไปทำธุระต่อนะฮะ
ได้ค่ะ
ครับโอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีค่ะค่ะ เชิญค่ะ